เวลาที่กินไม่ทันครับ ผัก เอามาปลูกลงถุงไว้ก่อนก็ได้ครับ จะซื้อมาจากตลาด ทานครั้งเดียวไม่หมดก็เอามาใส่ถุงไว้ก่อน แต่ว่านี่เพื่อนบ้านให้มาครับ ทานไม่หมดครับ ใบตังโอ เอามาใส่ถุงไว้แบบนี้ครับ ถุงปลูกใส่ถุงถุงเล็กนิดเดียวครับ ประมาณนี้ฮะ ใส่แบบนี้ นะ แล้วก็รดน้ำใส่ดินดินทั่วไปครับ ดินถุงทั่วไป ดินข้างทางดินตรงไหนได้หมด ขอให้มีที่ที่จะให้รากหยั่งลงไปนะ และไม่แข็งเกินไปให้มัน ร่วนพอสมควรครับ ดินปนหินก็ได้ นะ ได้หมด ใส่ลงไปครับ นี่ฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบถุง นะสิบต้น เวลาที่ต้องการก็มาเด็ดครับ เอาไปใส่ผัด เอาไปใส่ยำ นะฮะ ใบตั้งโอ ทำแบบนี้ก็เป็นการผ่อนคลายด้วยนะครับ ถุงก้นลึกประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรครับ ยี่สิบเซนติเมตร ลึก ยี่สิบเซนติเมตรนะ นี่ก็ผักกาดครับ ผักกาดขาว ใส่ถุงก้นลึก ยี่สิบเซนติเมตร นี่ก็ผักกวางตุ้งครับ เพื่อนบ้านให้มาครับ ก็ใส่ถุงแบบนี้แหละครับ เนี่ย เวลาต้องการทานก็ค่อยเด็ดไป เด็ด เด็ดใบด้านนอก เด็ดใบด้านนอกออก ไปรับประทานก่อน ส่วน ใบที่อยู่ด้านในก็ให้มันแตกขึ้นมานะ แล้วก็ใบมันสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็เอาไปทานครับ พวกนี้เป็นผักทานใบครับ ผักทานใบ แอดมินคิดว่าผักทานใบเนี่ยมันปลูกง่ายครับ ปลูกแล้วไม่ต้องรอดอก ไม่ต้องรอผลฮะ ถ้าใบสมบูรณ์พอที่จะทานได้แล้วก็เด็ดไปรับประทานได้เลยครับ นี่มะเขือเทศ อันนี้พริก รดน้ำครับ สเปรย์น้ำ นั่นเป็นใบใหม่ที่แตกออกมาครับ ใบนี้เด็ดไปรับประทานแล้ว นี่ฮะ ใบใหม่ก็แตกออกมา